เมือง ครับ แล้วก็มื้อนี้มี แขกมีหยังมาหลายเดี๋ยวจังแนะนำเนาะท่านกำนัน ด้วยความเคารพท่านนายก ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสามหมู่ แล้วก็พ่อบ้านแม่เมืองพี่น้องญาติชาว บางไผ่ มื้อนี้ เป็นบุญได้จังมาฮอดเนาะ หลายคนว่า เอ้ามาได้จังไดเนาะสันว่า สสเพิ่นว่าเอ้าอาจารย์คือมาได้ เพราะว่า หลายคนบ้านบางไผ่เส้นใหญ่ เพราะว่าบ่แม่นหยังดอกคันสุทินคลังแสงซื่อๆนี่ เอิ้นไปใช้ไปหมด พ่อเป็นรัฐมนตรีกลาโหมน่ะ พ่อเป็นรัฐมนตรีกลาโหมมันก็ยากขึ้น แม่นบ่ครับ เวียกหลาย นอกจากเวียกหลายแล้วบ่พอ อันเพิ่นก็มีธรรมเนียมอยู่ คันเป็นรัฐมนตรีใหญ่ๆแล้วคันผู้อื่นเพิ่นก็สิเลือกบ้าน งานน้อยๆบ่ไปแม่นบ่ล่ะ บ้านน้อยๆก็บ่ไป รัฐมนตรีกลาโหมนี่บ่น้อยเด้เนาะ ใหญ่บ่ ใหญ่ แต่ว่าบ้านวังไผ่ใหญ่กว่ารัฐมนตรี ใหญ่ตัวจังเอิ้นให้รัฐมนตรีมาหาได้เนาะ ครับ เว้าเรื่องความยากยากหลาย ยากหลาย มือว่าน ขึ้นไปพุ่นอีกหามือย้อนหลังนี่ไปประชุมอยู่ประเทศอินโดนีเซีย ประชุมกันตกลงกันว่า4 มื้อแล้ว เอาไปเอามาบ่แล้ว มันสิลบกันเนาะมันลบกันหลายประเทศเนาะ รัฐมนตรีกลาโหม ต้องอยู่ต่อ อยู่ต่อจังได๋ก็รับปากบ้านวังไผ่ไปแล้ว รับปากวัดนั้นวัดนี้ เมื่อวานมี หมู่กันทางชื่นชมคุณหมิง โทรไปหา รัฐมนตรี ไปรับปากพี่น้องวังไผ่ไปแล้วได้นี่สิไปเพิ่นบ่ล่ะเพิ่นถ่าอยู่ ก็เลยว่าไป บ่ไปได้รับปากแล้ว บ่แม่นรับปากพี่น้องผู้เดียว ไปรับปาก สิว่าลูกพี่ใหญ่ก็สิบาปเนาะท่านพระคุณหมอนั่น ผู้นั้นผู้สำคัญ บ่มาบ่ได้หลวงปู่เพิ่นบอกแล้วมาแต่ว่าบังเอิญมื้อนี้ก็ตื่นขึ้นก็ไปทอดบ้านโคกกองก่อน8 โมงบางหันแล่นไปทอดว่าปี จากว่าปีก็แล่นมานี่ นี่แต่แม่นผู้ขี้ข้านก็สิว่าเพิ่นทอดแล้วแล้วล่ะไปเมื่อโลดเฮา บรรลุนฝากซ่องมาน้ำก้น ก็แล้วได้อยู่เด้เนาะแม่นบ่ครับ แต่ว่าได้ยินว่าพี่น้องถ้าว่าอยากเห็นอยู่ และข้อสำคัญถามว่าผู้ใดอยู่หันแน่ว่ามีสสกิตติศักดิ์ห่วย บ่ไปบ่ได้เลยคันสสอยู่หันบ่ไปบ่ได้สสนี่ก็ใหญ่กว่ารัฐมนตรีคือกันสสคันแม่นพรรคอื่นก็บ่มาดอกนี่พรรคเดียวกันเนาะแม่นบ่ครับ พี่น้องหมอตีก็เป็นพี่น้องรัฐมนตรีสุทินตัวแม่นบ่ครับ เราสำคัญกว่านั้นคือ นั่งอยู่นี่ เบิ่งหน้าแล้วก็สิแม่นกาเพื่อไทยเฮาเนาะ แม่นบ่ครับ เอาล่ะพี่น้องครับ อันอื่นไกลหลายกว่านั้นคือ ผมเชื่อในเรื่องบุญ ผมเชื่อในเรื่องบุญ บุญนำกรรมแต่ง เพิ่นจัดสรรไว้แล้ว เพราะฉะนั้น มื้อนี้มาหาพี่น้องเพราะว่าน่าสิเป็นสายบุญกัน แม่นบ่ครับ สายบุญ ทุกคนที่มาเฮ็ดบุญนำกันมื้อนี้ มีสายบุญกันผมเชื่อ โดยเฉพาะบุญกฐิน อันนี้กฐินสามัคคีเลยเนาะ กฐินสามัคคีแห่งสำคัญ คันแม่นหนึ่ง มันเฮ็ดยาก บุญใหญ่กฐิน คันแม่นผู้เป็นต้นบุญนี่ บ่มีความศรัทธา บ่มีความเพียร บ่มีความอุตสาหะเฮ็ดบ่ได้แม่นบ่ครับ ต้องมีศรัทธากับศาสนาความเพียรเฮ็ดได้ และบัดนี้หลายคนสิมาเฮ็ดพร้อมกันนี่ เป็นกฐินสามัคคีแสดงว่ามีกุศลและเจตนา ตรงกัน ลงตัว ได้มา ลงตัวย้อนหยังศีลเสมอกัน นี่ศีลเสมอกันมานำกัน อันที่สอง คือ มีใจศีลเสมอกันกับบ้าน คือบ้านวังไผ่กับวัดบ้านเฮา บ่อึดวัดสิทอด บ่อึดวัดสิไปทอดแต่แม่นเพิ่นบ่มักบ้านเฮาเพิ่นก็ไปทอดทางอื่นแม่นบ่ครับ ศีลเสมอกันด้วยศรัทธากับศาสนาศรัทธากับบ้านศรัทธากับวัด เลยลงตัวพอดี เลยเกิด รัฐมนตรีก็คือกัน ก็ ศรัทธากับหมู่เฮาก็เลยมา เนาะแม่นบ่ครับ เพราะนั้นก็เลยเชื่อว่า ความลงโตทั้งหมดนี่ สิเป็นบุญบัด คันแม่นศีลบ่เสมอกันก็สิผิดกันตั้งแต่มือเอามือพุ่นละเนาะเอามือใดหือผู้นั้นสิเอามือนั้นผู้นี้เอาวันเสาร์ผู้วันอาทิตย์ศีลบ่เสมอกันเท่เลย แม่นบ่ครับอันนี้ ทุกอย่างลงโต ผมก็เลยเชื่อว่าเที่ยวนี้สิได้บุญหลายย่าย บุญหลายได้บัดทุกคนมาได้บุญเบิด สิเป็นเนื้อหน้าบุญ เพื่อกูลหนุนส่ง ให้พี่น้องบ้านเฮา ได้เจริญร่างกายจิตใจ เจริญด้วยปัญญา เจริญด้วยปัญญานี่สิเฮ็ดให้ ลาภยศสรรเสริญมาล่ะ พอลาภยศสรรเสริญมาก็เป็นความสุข ก็เป็นความสุข ก็คือบุญแม่นบ่ครับ เด้อให้ได้บุญหลายๆสุดท้าย ที่มามื้อนี้เหตุผลหนึ่งบ่แม่นอื่นไกล เหตุผลหนึ่งคือ เอาตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมมาฝากพี่น้องบ้านวังไผ่นำ เดี๋ยวพี่น้องสิน้อยใจว่า รัฐมนตรีสุทินเราเป็นคนเชียงยืนกันทะลัก หมู่เฮาสิภูมิใจนำเลาได้บ่นอ สิคิดเด้ ได้ ในฐานะคนมหาสารคามนำกัน ในฐานะคนอีสานนำกัน ตำแหน่งนี้มอบให้วังไผ่มอบให้สารคามมอบให้อีสานหมดทุกคน ดีบ่ครับ ภูมิใจนำกัน เพราะว่ามันเป็นยากอยู่เลยรัฐมนตรี แม่นบ่ครับ แม่นแท้รัฐมนตรีกลาโหมนี่ บ่เคยคิดว่าสิได้เป็น บ่มีผู้ใดกล้าคิด ผู้แทนนำกันบ่มีผู้ใดกล้าคิดสิเป็นรัฐมนตรีกลาโหมดอก เพราะหยังครับ แต่กี้มีแต่เจ้าพญานั่นเจ้าพญานี่ จอมพลนั่นพลเอกนี่จังสิเป็นได้ คันนายซื่อๆนายแพทย์นายสุทิน บ่ได้คิดเป็นบ่ได้ คันอยากเป็นได้เจ้าต้องเป็นนายกนำ เป็นนายกรัฐมนตรีควบ เพราะหยังบารมีบ่ถึง บ่ได้ เที่ยวนี้เป็นเทื่อแรก เทื่อแรกเป็นประวัติศาสตร์ ที่พลเรือน โคโลนี่บ่ได้เป็นนายก แต่ว่ามาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้ เป็นประวัติศาสตร์ แล้วสำคัญกว่านั้น คนที่สร้างประวัติศาสตร์ คือคนสารคาม คือคนอีสาน ดีใจบ่ครับบัด ก็มีคนถามผมว่าท่านสุทินทำไมได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม ซุ่มหนึ่งก็ตอบตลกตลกก็ย้อนเรานามสกุลคลังแสงแม่ แต่หลวงพ่อบ่ว่าจังซั่น มีหลวงพ่อผู้ใหญ่อยู่อยุธยาเพิ่นบอกผมไปก่อนแล้ว เลือกตั้งแล้วปั๊บไปไหว้เพิ่นเพิ่นบอกว่า ท่านสุทินนี่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ ใหญ่กว่าคุณคาด คุณคิดไม่ถึงก็แล้วกัน ห่วย ที่เป็นหยังเกษตรเด้อว่ะ เร่งใส่เกษตรคมนาคม เพิ่นว่าบัดแล้ว เพิ่นว่าสิกระทรวงที่คุณสุทินจะได้เป็นนี่ ไม่ต้องตกใจนะ เขาจัดสรรไปแล้ว ธรรมะจัดสรรไปแล้ว มันลงตัวไปแล้ว เพราะ กระทรวงนี้ คนที่จะได้เป็นนี่ ไม่ง่าย เพิ่นก็บ่บอกผมว่ากระทรวงใดเด้ เพิ่นบอกว่า ศีลต้องถึง ปัญญาต้องถึง บารมีต้องถึง พอเป็นแล้วปั๊บ ผมก็ตกใจ ผมเป็นนักข่าว ผมเลยโทรไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อไอ้กระทรวงนี้หรือเปล่าที่หลวงพ่อว่า ใช่แล้วโยม กระทรวงนี้แหละ แสดงว่า ปัญญาโยมถึง เขาดูแล้วว่าปัญญาโยมถึง บารมีถึงศีลถึง โยมก็ได้เป็น เพราะฉะนั้นคันเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะ คันบ่เว้าเรื่องศีลเรื่องปัญญาเนาะ ก็แสดงว่าผู้ให้ผมเป็นนี่ เขาก็แสดงว่าเพิ่นว่าคนสารคามเก่งเพิ่นจังให้เป็นเนาะแม่นบ่ ก็ย่องเจ้าของโลดแล้วเนาะเนาะ อันนี้ลูกกำนัน เฮ็ดไร่เฮ็ดนามาสิบ่มีเงินบ่มีทองดอกบ่รวยดอกแต่ก็เป็น เพราะฉะนั้น มื้อนี้เลย มาบอกพี่น้องว่า ผมเชื่อว่า สร้างบุญ เติมบารมี พัฒนาสมองเจ้าของเนี่ย มันก็ สิได้เป็นได้ใหญ่ขึ้น จังสิได้เนาะเพราะนั้นมื้อนี้คันมาสร้างตื้มอีกกับยอดบ้านวังไผ่ เที่ยวหน้าหาศีลมันถึงนายกสิจังได ให้เป็นบ่ เอา กันเห็นพี่น้องมันสิเว้าใหญ่ไปหนาเด้มันใกล้ทุ่ม เอาซ้ำนี่แหละเนาะ เอาพี่น้องครับให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อ ครับ มา ทำบุญนำใส่ละเพิ่นจะต่ออยู่มาทำบุญต่อยอด